สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะรายการโกโก้เกษตรอินทรีย์นาโนนะครับมาอยู่ที่แปลงนา ของชาวนาเงินล้านจังหวัดพิจิตรนะฮะก็คือเกษตรกรผู้ที่เข้าร่วมโครงการของเราก็คือ คุณลุงสำราญเก่งการลบนะครับ วันนี้นะฮะข้าวนางพญาปลดหนี้หลังจากที่เราทำพิธีรับท้องข้าวไปแล้วนะครับมาดูนะฮะ ข้าวนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับข้าว ตั้งท้องแก่ๆแล้วฮะกำลังจะโผล่เพออกรวงเนาะนะฮะไม่เกิน1สัปดาห์ก็จะโผล่รวงมาให้เห็นนะฮะคุณผู้ชมเขาจะสังเกต เรื่องของท้องข้าวนี่จะใหญ่มากเห็นไหมครับจะใหญ่กว่าท้องข้าวปกติเลยสำหรับข้าวนางพญาปลดหนี้บางกอนี้ก็ออกรวงมาแล้วนะฮะอย่างที่ เห็นกันนะฮะเห็นไหมฮะตรงนั้นเนี่ยดู เนี่ยฮะนี่นะฮะ คือรวงแม่มารวงแม่ของนางพญาปลดหนี้ฮะจะใหญ่จะยาวเห็นไหมเม็ดจะซ้อนๆกันเลยเอาเดี๋ยวเราจะมานับดูว่ากอหนึ่งเนี่ยนะฮะ มีกี่ต้น มีกี่รวงฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะฮะกอนี้มี20นะฮะนี่ได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะท้องโอ้โหดูครับ
อืม ท้องใหญ่มากเลยอะ
เห็นไหมครับท้อง
ท้องใหญ่มากเลย
นะฮะยาว นะฮะ มัน
อืมมันแปลกไม่เคยเห็น
เอา <coughs> มาดูมาเจอกับเจ้าของนา ชาวนาเงินล้านเปิดหมวกนึกว่าโจรใต้ วันนี้มาทำอะไร
มาตัดพันธุ์ปน
มาตัดพันปน ตัดให้เอี่ยมนะ
อ่า
เป็นยังไงฮะลุงสำราญดูข้าวแล้วเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่ามันเป็นยังไงอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิ
โอ้รู้สึกว่ามันต้นใหญ่กอใหญ่
กอใหญ่ ต้นใหญ่
ท้องใหญ่ด้วย
ท้องก็ใหญ่นะครับ
โดยปกตินี่ข้าว คราวที่แล้วที่พ่อทำนี่ก็คือมันท้องมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมพ่อ
ไม่ใหญ่อย่างนี้ครับพวก 41 พวก CEO เนี่ยผมทำมา
อือฮึ อืม
47 มันไม่ท้องไม่
อืม
ไม่เป็นแบบนี้เลย
ใหญ่ ไม่เป็นอย่างนี้ อย่างนี้มันรู้สึกว่ากอแตกกอดีแล้วก็ต้นใหญ่
อืม
ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ก็ใช้ ปุ๋ยนาโน
ปุ๋ยนาโนยี่ห้ออะไรอ่ะมันมีหลายบริษัทนะ
นาโน
ชื่ออะไรนะ เอาแล้วลืมแล้ว ชื่ออะไร
คือ
ไม่งั้น ไม่ปลดหนี้ให้นะ
ดีลุอะไร
ฮีโร่
ฮีโร่
ฮีโร่นาโน
ฮีโร่แล้วอะไร
ฮีโร่แล้วก็อะไรนะ
ฮีโร่แล้วก็โกโก้
โกโก้
เอ็มไซ
เอฟไซ
แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะเนี่ย
ลุงสำราญ อันนี้เราปลูก
ใช้ ปลูกอินทรีย์
อันนี้ ฆ่าแมลงนี่ไม่ได้ใช้สักหยดเลย
ไม่ได้ใช้เลย
ก็ไม่มีแมลงเนี่ยลุงสำราญ
ไม่มีเลย
จะใช้ทำไมไม่มีแมลง
ไม่มี
ครับ
ก็ผมตั้งแต่แรกเริ่มฉีดก็ไม่ได้ใช้เลย
ครับ
ใช้แต่พวกวิโมเลียเนี่ย
บูเวเลีย
ยาฆ่าหนอนกับวิโมเลีย
บูเวเลียก็เป็นชีวภาพ
จะถามพ่อว่าอันนี้มันใช่ นางพญาปลดหนี้ไหมครับเนี่ย
น่าจะใช่ครับเพราะ
นี่ครับ
เจ้าของเขาบอกมันจะเป็นพุ่มแล้วก็รวงยัด
รวงมันยัดเป็นพุ่มนะฮะอันนี้
อ่ะคุณโก้แบะดู
รวงนี้นะฮะรวงนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า300 เมตรนะฮะ ดูเลยครับเนี่ย เห็นไหมฮะ
กำลังแทง
อยากจะนับให้ดูนะฮะแต่ว่าไม่อยากจะรบกวน
นี่ สังเกตดูท้องกำลังโผล่เห็นไหมฮะ
เห็นไหมฮะท้องกำลังโผล่เห็นไหม
ก็มี
นี่เห็นไหมนี่อย่างนี้เลยถ้านางพญาปลดหนี้ของจริงต้องเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นไหม
กำลังโผล่ท้องเบ้อเร่อเลย
เอาอีกไม่เกินสัปดาห์เนาะลุงลานอีกไม่เกินสัปดาห์นี้จะเห็นจะออกพรึบเลยนะฮะ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือแปลงข้าวนางพญาปลดหนี้นะฮะที่ข้าวกำลังจะออกรวงตั้งท้องแก่ๆแล้วนะฮะกับนาของลุงสำราญนะฮะก็อดใจรอสักครู่หนึ่งนะฮะไม่น่าจะเกิน1 เดือนนะฮะก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะฮะลุงสำราญก็จะได้ ปลดหนี้ปลดสินกันแล้วนะฮะ หลังจากที่ เรานะฮะทำการ เข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องกับข้าวแปลงนี้นะฮะก็ประทับใจนะสำหรับเจ้าของนาแปลงนี้เนาะ ยังไงก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะฮะที่รับชมรายการของเรานะฮะอยากจะ สนใจในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ หรือว่าอยากจะนำข้าวนางพญาปลดหนี้เนี่ยนะฮะไปแก้ปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินที่เป็นอยู่ขณะนี้ก็สามารถที่จะ ติดต่อประสานงานเข้ามาที่ศูนย์ประสานงานของข้าวนางพญาปลดหนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้รายการโกโก้เกษตรอินทรีย์นาโนหมดเวลาแล้วครับขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ